สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีเมถุน เดือนพฤศจิกายนนี้เรื่องของการงานและโชคในเรื่องของผู้ประถมสนับสนุนจะเด่นมากเลยนะคะ เรื่องของผลตอบแทนจากการงานก็เป็นที่หวังได้แน่นอน แล้วก็ยังมีโอกาสได้งานพิเศษ ได้จ็อบพิเศษ มีโอกาสได้รายได้พิเศษเข้ามาอีกด้วย เรื่องของการงาน เรื่องของผลงาน แล้วก็ผลตอบแทนเนี่ย เดือนนี้ดาวพฤหัส เจ้าเรือนกัมมะที่เป็นภพของการงาน ที่จรอยู่ในภพลาภะ ยังคงการันตีเรื่องของผลตอบแทนให้อยู่นะคะ ทำให้การงานเนี่ยจะมีผลตอบรับ มีผลตอบแทนที่ดี เพียงแต่อาจจะมีความล่าช้าไปบ้าง เนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ย ปลายปีนี้ยังคงเดินพักหรือเดินถอยหลังอยู่นะคะ ต้องวันที่ แปด มกราคมนั่นแหละค่ะถึงจะเริ่มเดินหน้าอีกครั้ง ส่วนเรื่องของการงานก็จะมีการเดินหน้าจะเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะ เพราะว่าตั้งแต่กลางเดือนตุลาคม ราหูจรเข้าภพกัมมะแล้ว หลังจากนี้คนราศีเมถุนก็จะมีโอกาสในเรื่องของการงานเข้ามามากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของงานพิเศษ จ็อบพิเศษ และเดือนนี้ก็มีโอกาสได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ มีโอกาสได้งานใหม่โครงการใหม่เข้ามานะคะ บางท่านก็มีโอกาสที่จะได้งานที่หมายตาไว้เข้ามาอีกด้วย ใครที่กำลังรอคำตอบในเรื่องของการงาน รองานใหม่อยู่ก็มีโอกาสที่จะได้คำตอบที่ดีเป็นที่น่าพอใจนะคะ แล้วก็เดือนพฤศจิกายนนี้ดวงผู้ประทับเนี่ยโดดเด่น ผู้ใหญ่เจ้านายญาติพี่น้องคนใกล้ชิด เป็นแรงสนับสนุนที่ดีให้ โชคทางการงานก็จะมาจากญาติพี่น้องคนใกล้ชิดนี่แหละค่ะเป็นหลัก ใครที่กำลังมองหาช่องทางมองหาโอกาสอยู่ ลองปรึกษาญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ หรือคนที่คุ้นเคยกันเหมือนญาติดูนะคะ จะมีโอกาสที่ดีหรือมีไอเดียที่ดี ให้คุณเอาไปต่อยอดเอาไปปรับใช้ได้ หรืออาจจะเป็นการแนะนำช่องทาง สร้างงานสร้างเงินเข้ามาให้ก็ได้ เดือนพฤศจิกายนนี้ก็เหมาะกับการต่อยอดหรือการบุกเบิกในเรื่องของการงานด้วยนะคะ ดาวจรเนี่ยส่งเสริมมากในเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของความทุ่มเท แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของโอกาสที่ดีทางการงาน โอกาสในการสร้างเงินสร้างกำไรด้วย เรื่องของการงานเนี่ยควรที่จะเป็นไปด้วยความอ่อนน้อมนะคะ ใช้มนุษยสัมพันธ์ที่ดีเข้าหาผู้คน จะทำให้มีโอกาสสร้างผลงานสร้างผลตอบแทนที่ดี มีโอกาสประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดี เพราะว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวพุธดาวประจำตัวไปลอยอยู่ในภพอริตลอดทั้งเดือนนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยมันมีอุปสรรคบ้าง ทำให้เดือนพฤศจิกายนนี้ ตัวคุณเองยังคงจะต้องเป็นเจ้าภาพหลักอยู่นะคะ ต้องเป็นพระเอกเป็นตัวเอกของเรื่องอยู่ ยังต้องอาศัยความสามารถของตัวเองเป็นหลัก ช่วงครึ่งเดือนแรกพระอาทิตย์ดาวแห่งเกียรติยศชื่อเสียง เจ้าเรือนศาสชะ และดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะ จรอยู่ในภพปุตตะราศีตุล ยังคงได้ตำแหน่งที่อ่อนกำลังทั้งคู่นะคะ อังคารเป็นประแล้วก็พระอาทิตย์เป็นนิจ ซึ่งช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย เวลาที่จะเริ่มทำอะไรจะทดลองอะไรใหม่ ก็ขอให้เริ่มในสเกลเล็กๆก่อนนะคะ เริ่มแบบค่อยเป็นค่อยไป การงานจะราบรื่นกว่า ได้รับการสนับสนุน ได้รับผลตอบแทนที่ดีกว่าด้วย ช่วงครึ่งเดือนหลัง พระอาทิตย์และดาวอังคารพากันจรเข้าไปอยู่ในภพอริทั้งคู่ และดาวอังคารเองก็ได้ตำแหน่งเกษตรในภพอริด้วยนะคะ ร่วมราศีกับดาวพุธดาวประจำตัวของคุณนะคะ ในเรื่องของการงานและเรื่องของการติดต่อประสานงาน ครึ่งเดือนหลังนี้ก็ยังคงต้องใช้ความอ่อนน้อมละมุนละม่อมอยู่นะคะ ใช้ความยืดหยุ่นความคิดสร้างสรรค์จะให้ผลดีมากกว่า เดือนพฤศจิกายนนี้ก็ระวังเรื่องของอารมณ์แล้วก็การสื่อสารไว้บ้าง ดาวพุธเนี่ยหมายถึงคำพูดหรือการสื่อสารนะคะ และในเมื่อเดือนนี้ดาวพุธจรอยู่ในภพอริเกือบจะตลอดทั้งเดือน ก็ขอให้ระวังอาจจะมีปัญหาจากคำพูดได้ เรื่องของคำพูดคำจาก็คิดก่อนพูดนะคะ บางครั้งไม่ได้ตั้งใจพูดไปตามปาก ปากพาไป ก็อาจจะไปสร้างความไม่พอใจให้กับคนอื่นโดยไม่รู้ตัวได้ แล้วก็ขอให้งดการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งต่อหน้าและในโซเชียลไปก่อนนะคะ การงานเนี่ยมันจะได้ราบรื่น ไม่มีเรื่องวุ่นวายตามมา เรื่องของการเงินเดือนพฤศจิกายนนี้การเงินเนี่ยดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้ลาภได้ทรัพย์ได้กำไรเข้ามาอย่างที่ตั้งใจ อย่างที่ตั้งเป้าเอาไว้ แล้วก็ยังมีโอกาสได้เงินพิเศษ หรือได้กำไรพิเศษเข้ามาเพิ่มเติมอีกด้วย เดือนพฤศจิกายนนี้คุณมีโชคในเรื่องของการเงินอยู่แล้วนะคะ เรื่องของผลตอบแทนเนี่ยหายห่วง หวังได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เป็นเดือนที่สามารถสร้างผลกำไร สร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับตัวเองได้ เรื่องของการเงินเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะมาจากการงานเป็นหลักนะคะ มาจากความมุ่งมั่นทุ่มเท มาจากผลของการทำงานของคุณ มีโอกาสที่จะสร้างเงินสร้างกำไรเข้ามาได้จากหลายช่องทาง ราหูที่จรเข้าภพกรรมารอบนี้ก็มาให้โชคในเรื่องของงานพิเศษจอบพิเศษอยู่แล้วด้วย เรื่องของการเงินมีแต่จะได้มากหรือได้มากขึ้นไปอีกนะคะ จากความมุ่งมั่นทุ่มเทของคุณนี่แหละค่ะ เรื่องของการเงิน เดือนนี้เป็นฝ่ายรุก เป็นฝ่ายเดินหน้าเข้าหาเป้าหมาย จะทำให้คุณได้ผลตอบแทนได้ผลกำไรที่ดีกว่านะคะ เพียงแต่ในเรื่องของการลงทุนก็ขอให้เพิ่มความรอบคอบ เน้นความคุ้มค่า เน้นความมั่นคงเอาไว้ก่อนนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้ดาวศุกร์กับราหูเล็งกันอยู่ในภพพันธุกับกัมมะ และภพกัมมะเนี่ยก็เป็นภพของการงานโดยตรงอยู่แล้ว เวลาที่ราหูเด่นเนี่ยจะสร้างอิทธิฤทธิ์ในเรื่องของการเงินอยู่แล้วนะคะ และเดือนนี้ยังได้ดาวศุกร์มาเสริมแรง ก็ทำให้มีเกณฑ์ของการหมุนเงินอยู่ด้วย เรื่องของรายจ่ายและการลงทุน ก็ขอให้ดูแลบริหารการเงินกันให้ดีด้วยนะคะ ในส่วนของโชคลาภ เดือนพฤศจิกายนนี้โชคลาภดีนะคะ แต่น้ำหนักเนี่ยมันจะไปทางการที่มีญาติมิตร คนใกล้ชิด สนับสนุนส่งเสริมซะเป็นส่วนใหญ่ เป็นการที่ญาติพี่น้องคนใกล้ชิด แนะนำโอกาสทางการงาน แนะนำโอกาสทำเงินทำกำไรเข้ามาให้ เลขนำโชคก็จะเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ใกล้ตัวเลยนะคะ ถ้าโชคดีได้มาแล้วก็อย่าลืมแบ่งไปทำบุญสร้างทานบารมีกันด้วย โชคลาภจะได้ยั่งยืน เงินทองไหลมาเทมา จะได้เฮงๆนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ขอให้ดูแลสุขภาพ ระวังไข้หวัด ภูมิแพ้ ไข้หวัดใหญ่ โรคประจำฤดู โรคปัจจุบันทันด่วน โรคที่หาสาเหตุยากไว้บ้างนะคะ และถึงแม้ว่าเดือนพฤศจิกายนนี้จะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ก็อยากจะขอให้ระวังเรื่องของน้ำกันต่อไปอีกสักพักนะคะ ท่านที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำ ทำงานเกี่ยวข้องกับน้ำ ก็อย่าเพิ่งประมาท ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากน้ำ หรือโรคภัยไข้เจ็บจากน้ำกันไว้บ้าง ส่วนในเรื่องของความรัก คนไม่โสด คนมีคู่แล้ว ดวงความรักอยู่ในระดับที่ดีใช้ได้เลยนะคะ เพียงแต่อย่าลืมเติมความหวาน เติมความโรแมนติกให้กับชีวิตคู่ด้วย สร้างบรรยากาศในบ้านให้มันรื่นรมน่าอยู่เข้าไว้ เรื่องของการงาน ก็ยังคงมีทีมเวิร์กที่ดีอยู่นะคะ ช่วยกันทำงานดี มีอะไรดีๆก็แนะนำเข้ามาให้กัน ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทำเงินทำกำไร โอกาสดีทางการงาน เพียงแต่จะต้องระวังเรื่องของการสื่อสาร ระวังเรื่องของคำพูดคำจาไว้บ้าง เพราะว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวพุธดาวประจำตัว ไปลอยอยู่ในภพอริเกือบจะตลอดทั้งเดือนนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ระวังจะมีปัญหาจากคำพูดเอาไว้บ้าง ส่วนคนโสด เดือนพฤศจิกายนนี้ก็มีโอกาสเจอคนถูกใจ คนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือดูแล คนที่เข้ามาแล้วช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้น ก้าวหน้าขึ้นได้ ถึงแม้ว่าเดือนพฤศจิกายนนี้คุณค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นกับการทำงานมากกว่า แต่ก็อย่าลืมมองซ้ายมองขวา มองหาคนคนนั้นไว้บ้างนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข สมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ ร่ำรวยเงินทองปลอดโรคปลอดภัย มีความสุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกกาลทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ และตอนนี้ช่องของเรามี Super Thanks แล้วนะคะ ใครที่อยากจะเลี้ยงขนมเลี้ยงกาแฟแพน ก็ไม่ขัดศรัทธาแต่อย่างใดนะคะ ใช้ระบบ Super Thanks ได้เลยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ